สวัสดีครับ วันนี้พี่พงศ์พอเพียงมาชวนเพื่อนๆทำต้มขาหมูใส่ใบชะมวง สูตรนี้ทำออกมาแล้วหมูนุ่มมาก รสชาติเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยลงตัวมากเลยครับ ขั้นตอนแรก พี่พงศ์ไปตัดใบชะมวง ใบชะมวงของพี่พงศ์อยู่ที่สวนหลังบ้านปลอดสารพิษตามสไตล์พอเพียง เลือกตัดเฉพาะใบที่ยังไม่แก่ประมาณนี้ พี่พงศ์ใช้ประมาณ 2 กำมือใหญ่ๆ ส่วนใครจะใช้มากหรือน้อยกว่านี้ก็เอาตามชอบเลยครับ เมื่อได้ใบชะมวงตามที่ต้องการแล้วนำไปล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาเด็ดเอาเฉพาะใบ แล้วนำไปหั่นแบบนี้ครับ หั่นใบชะมวงเสร็จแล้วก็วางพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปมาต้มขาหมูกันเลยครับ พี่พงษ์ใช้ขาหมูประมาณ 1 กิโล นำมาล้างให้สะอาด แล้วสับเป็นชิ้นๆไม่ต้องเล็กมาก กระเทียมจีนขนาดใหญ่ 1 หัว ปอกเปลือกให้หมด แล้วนำไปล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาทุบให้พอแตก น้ำสะอาด 1 ลิตรครึ่ง ไว้สำหรับต้มขาหมู พี่พงษ์ใส่เกลือลงไปในน้ำ 2 ช้อนชา นำไปตั้งไฟเปิดไฟกลาง รอจนน้ำเดือด ใส่กระเทียมที่ทุบเตรียมไว้ลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป 1 ช้อนชา รอจนน้ำเดือดพล่านแบบนี้ แล้วใส่ขาหมูที่เตรียมไว้ลงไป ใช้ทัพพีกดขาหมูให้จมน้ำ เพื่อจะได้โดนความร้อนทั่วถึงกัน ต้มต่อไปเรื่อยๆ ถ้ามีฟองอากาศให้ใช้ทัพพีตักทิ้งแบบนี้ครับ ตักฟองทิ้งให้หมดเลยครับ จากนั้นลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และปิดฝาต้มเคี่ยวต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างที่ปิดฝาต้มขาหมูคอยระวังอย่าให้น้ำเดือดล้นออกมา ขั้นตอนนี้หากขาหมูยังไม่เปื่อยได้ที่ แล้วน้ำแห้ง สามารถเติมน้ำได้ครับ ครบ 30 นาทีแล้ว เรามาเปิดฝาหม้อดูขาหมูของเรากันเลยครับ ตอนนี้ขาหมูของพี่พงศ์เปื่อยได้ที่แล้ว พี่พงศ์ใส่ใบชะมวงลงไปเลยนะครับ แบบนี้ ใส่ใบชะมวงไปแล้วให้ใช้ทัพพีคนเพื่อให้โดนความร้อนทั่วถึงกัน กลิ่นหอมน่าทานมากเลยครับ พี่พงศ์ตักให้ดูนะครับ โอ้ น่าทานมากเลยครับ ใบชะมวงสุกกำลังดี ไม่เปื่อยเละจนเกินไป เสร็จแล้วก่อนปิดไฟลองชิมรสชาติกันก่อนนะครับ อร่อยมากๆเลย ของพี่พงศ์ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วครับ ปิดไฟยกลงได้เลย ตักใส่ถ้วยเตรียมทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลย เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้อร่อยจริงๆ พี่พงษ์ทานหมดหม้อเลยครับ สำหรับคลิปต้มขาหมูใส่ใบชะมวงก็จบลงแค่นี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงษ์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ